โอเคได้
สวัสดีครับน้องโอ๋
โดย สบายดี
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วย
โดย
เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกแรกที่คุณมาต่อยในรายการวันลุมพินี
ก็บ่คิดว่าตัวเองสิได้มายืนมายืนอยู่เวทีจุดนี้
อือฮึ
บ่บ่คิดเลยว่าสิได้มาต่อยช่องวันมาต่อยเวทีระดับโลกบ่เคยได้คิดเลย
อือฮึ ทำไมคุณคิดอย่างนั้นครับ มันห่างไกลอะไรขนาดนั้นครับจริงๆก็มีมวยลาวมาต่อยในวันลุมพินีหลายคนแล้วนะ
คิดว่า ก็ก็ญ้อนว่ามีมวยลาวแหละมาต่อยก็เลยเฮ็ดให้
อ๋อ
เฮ็ดให้ข้อยนี่มีความหวังว่าเอ้อคนอื่นก็ต้องไปได้ละมีมื้อหนึ่งสักมื้อหนึ่งล่ะข้อยจะไปข้อยก็ต้องไปได้นะ
อืมเพราะว่ามีพี่น้องชาวลาวเคยมาต่อยแล้ว
โดย
มันก็ต้องเป็นคิวของเรามั่ง
ต้องต้องมีมือของเราหั้นนะ
แล้วก็มีจนได้เนาะ
โดย
เป็นไงขึ้นบนเวทีครั้งแรกในรายการวันคุณรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นคนหลายหลายตื่นเต้นตื่นเต้นคนหลายคนคนเยอะคนหลายแรง
อือฮึ ก็คือคนดูเยอะมาก
ก็กดดันกดดันนะ
แล้วแล้วก็มีแฟนๆมวยจากฝั่งลาวก็น่าจะน่าจะรอดูคุณด้วย
โดยก็มาก็มาหลายแล้วอีกทางลาวก็ท่าชมท่าเชียร์หลายเบิดทั่วประเทศลาวก็ท่าเชียร์หลายเจ้า
โอ้ อย่างนี้คุณไม่กดดันเหรอ
กดดันตัวเองกดดันกดดันนำคนคอมเมนต์หลายว่าสู้ๆเด้อ
อือ อ่า
ให้ได้ชนะเด้อบางคนก็อ่าไม่เกินยกสองเดี๋ยวก็นอนน่ะ
ไม่เกินยกสองแล้วก็นอน
อย่างนะเออว่าเราจะนอนนะ
อืม
เราก็คิดว่าเราเราก็แค่ได้บอกว่าเรามาสู้เต็มที่
อือฮึ
เราได้มาจุดนี้แล้วจั่งใดก็ต้องสู้แหละ
อืม
ประมาณนี้เจ้า
เตรียมตัวยังไงครับ
ก็ซ้อมเนี่ยเกือบสองเดือนเลย
อืม
เก็บตัวซ้อมมาเดือนแรกเก็บตัวทำร่างกายอีกเดือนสุดท้ายน่ะเร่งเลยเร่งซ้อม
อืม อื
ซ้อมสองเดือน
มระหว่างซ้อมระหว่างเตรียมตัวมีปัญหาอะไรไหมครับ หรือว่ามันมันก็ราบรื่นดี
อ่าราบรื่นดีบ่มีปัญหา
อือฮึ
อ่าเด็กน้อยอยู่ค่ายก็เป็นไข้แหน่ก็ยังไคแต่ตัวเองบ่เป็นนะเป็นไข้เป็นหวัดไคแต่ตัวเองยังบ่เป็นไข้เป็นหยังเจ้า
อืม อ๋อคือในค่ายมีคนป่วยด้วย
เออเออมีคนป่วยแต่ว่าแต่ว่าข้อยน่ะบ่เป็นเลย
อ
ก็ดีดีไปดีไปที่รอดจากอาการ
ื ม อืมฮึอืมฮึ
อาการเรื่องนี้
คราวนี้เราเราซ้อมอยู่ที่ลาวอะเนอะ
เจ้า
ซ้อมที่ลาวแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นมาต่อยในรายการนี้เอ่อพอขึ้นบนเวทียกแรกเป็นไงครับ
ก็ตื่นๆแหน่หน่อยหนึ่ง
ครับ
ตื่นๆตกใจนะ
อือฮึ
ย้านย้านเฮ็ดบ่ได้ย้านบ่ชนะ
อือฮึ
เจ้า
แต่รู้สึกว่าทางตัวขุนเดชแตกด้วย
แตก
แตกนี่โดนจากอะไรครับ
แตก โดนศอก
โดนศอก เป็นจังหวะไหนครับเขาเดินเข้ามาจะ
จังว่าเลา เขาเลาต่อยเลาต่อยหนึ่งสองมาดึงโตหลบฟัน
อืม
ดึงโตแล้วก็หลบฟัน
ก็คือดึงจังหวะสองแล้วก็ฟันฟันสวนไป
โดยแม่นแล้ว
ก็แตก หมดยกแรกคู่ต่อสู้แตก คุณเริ่มรู้สึกยังไง มั่นใจยัง
ก็มั่นใจมั่นใจเพราะว่าเราเราเห็นอาวุธเราเราออกมาแล้วเราเราเห็นเด้
อือฮึ
เออเราช้านิดหนึ่งแล้วเราเห็น
อืมคือฝั่งเขาออกอาวุธมาเนี่ย คุณเห็น
เห็นเห็นเห็นน่ะ
เห็นเลย
เห็นเห็นว่า
ก็เลยเริ่มมั่นใจแล้ว
แม่น
จังหวะยกที่สองที่คุณเผด็จศึกเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็บ่คิดว่าเป็นจังหวะออกหมัดหนึ่งสองไป แต่ว่ามันมันไปถูกถูกอันนี้เลา
ถูกคาง
เจ้าแล้วก็แล้วก็เตะตามแล้วก็บ่คิดว่าเลาก็สินอนเลาก็เลยนอนเลย
แล้วจังหวะที่เขานอนไปคุณคิดไหมเขาจะลุกหรือว่าจะมันเกมยังจะต้องดำเนินต่อ
คิดว่าเกมต้องดำเนินต่อ
ก็คือไม่น่าจะจบอย่างนี้
เจ้าแม่นแล้ว
แต่พอจบแล้ว
เจ้าดีใจ
โอ้โห
ดีใจแรง ดีใจโล่งใจเลยว่าเอ้า
อื
บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้แต่ก็เฮ็ดได้เจ้า
ม คุณรู้ป่ะครับว่าในเมืองไทยเองเอ่อ ถ้าจะบอกว่าความได้เปรียบเสียเปรียบอะคุณดูเหมือนจะเป็นรองทางด้านคุณเดชพอสมควร
แม่นเป็นรองคุณเดชเจ้า
อือฮึ ตรงนี้มันมันคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นรองเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนลาวเดะ
อือฮึ
เป็นคนลาวก็บางทีก็ คู่ต่อสู้ก็คิดว่าอ๋อลาวจะซ้อมซ้อมบ่หนักซ้อมบ่อั่นซ้อมบ่ดีดอกประมาณนี้
อืมเหมือนเขาค่ายใหญ่ด้วย
อีกหนึ่งบัดนี้เจอกับค่าย พี เค เป็นเจอค่ายใหญ่แน่
อืม
เราก็กดดันแน่ย้านว่าตัวเองสิสู้เขาบ่ได้ซี้นะ
กับ อื
ก็เลยได้ได้เตรียมการซ้อมก็ซ้อมมาดียอมรับว่าซ้อมดีหลายไฟต์นี้ก็ซ้อมดี
ม ตรงจุดที่น้องโอพูดมาเนี่ยมันมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างเราเรายังกดดันอยู่ไหมหรือยังมั่นใจในตัวเองอยู่
ตอนเบิดยกแรกอะมั่นมั่นใจแล้วเพราะว่า
อือฮึ
คู่ต่อสู้ก็มีบาดแผลแน่
อือฮึอือฮึ
เลือดย้อยเข้าตาอยู่ตลอดแล้วเลาก็เช็ดแต่เลือดนั่นแหละ
โอ้เลือดเขาไหลเข้าตาตลอด
แม่นเลือดย้อยตลอดเลยเลือดย้อยตลอดเลย
อืม อ่าน้องโอครับคือเรารู้จักตัวน้องโอค่อนข้างน้อยอะเนาะ
เจ้า
น้องโอปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบสามปีสามสิบสี่
อือฮึ
สามสิบสาม สามสิบสี่ปีนี้
เออจะขึ้นสามสี่
เจ้า
แล้วคราวนี้คุณอยู่ที่ เกิดที่ไหนแขวงไหนครับ
เกิดที่ ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เลยเจ้า
อ๋อนครหลวงเวียงจันทร์ก็คือกอดเกิดพร้อมกันเอ่อน้องเบียร์นี่น้องชายคุณไหม
อ่าไม่ใช่น้องชายแต่ว่าซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันเจ้า
อือฮึอือฮึอือฮึ
โดย
อ๋อไม่ใช่น้องแบบแท้ๆ
ไม่บ่บ่บ่แม่นน้องแท้ๆแต่ว่าเป็นน้องน้องซ้อมอยู่ในค่ายเดียวกัน
แต่นับถือเป็นน้อง อ๋อ
มักจะไปเก็บตัวทีมชาตินำกันน้องเบียร์เลาจะเป็นมวยสากล
อือฮึอือฮึ
เอ่อมวยลาวในมวยสากลเนี่ยเลาชกมวยสากลพร้อมน้องเบียร์
แล้วคุณนี่ผมได้ยินผู้บรรยายบอกว่าเป็นเป็น คิกบ็อกซิ่ง
เคยชกคิกบ็อกซิ่งนำชกมวยลาวนำ
อือฮึ
ทีมชาติลาว
อ๋อ ผลงานเป็นไงครับระหว่างการชกคิกบ็อกซิ่ง
ก็เหรียญคำซีเกมอยู่ฟิลิปปินส์
เหรียญทอง
เหรียญเหรียญเดียวเหรียญทองเหรียญเดียวของลาวแหละ
ตอนที่ไป
อ่าปีสองพันสิบเก้าอยู่ฟิลิปปินส์
สิบ สิบเก้าน่าจะห้าห้าหกปีหกปีหกปี
โดยแม่นล่ะ แล้วเราก็หยุดไปโดนเติบแล้วหาจึงกลับมาได้สองปีแหละ
อืม
หยุดไปโดนเติบ
เฮ้ยคุณหยุดไปนานเท่าไหร่ไม่ได้ต่อยมวยเลย
เป็นสองปีละ
สองปีเพิ่งกลับมาภาคเนี้ยภาคมาล่าสุดเนี่ย
โดย โดย โดย
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
สองปีเนี่ย
สองปี
ประมาณสี่
หยุดไปช่วงปีอะไรครับเอางี้ดีกว่า
หยุดไปสองปีแหละ
สองปีแล้วเพิ่งกลับมา
โดย กลับมาได้ปีปลายสิ
อ๋อปีกว่า
กลับมาได้ปีกว่าๆได้ปีปลายแล้ว
ๆอืม
เพราะว่าปีปีก่อนนี่สองพันสิบสี่ตีมวยรอบอยู่ลาวแล้วตีเบิดเบิดปีเลย
อืม
แม่นแล้วก็มาตกมาปีนี้ไม่ได้มาไฟต์แรกของปีนี้เลยแหละไฟต์แรกเลยเจ้า
อืมไฟแรกของปีนี้เลยนะครับ
ไฟต์แรกของปีนี้เลย เจ้าเปิดตัวได้ดี
เออ ครับเออพูดถึงแล้วเนี่ยพูดถึงนะฮะเราเราชกมวยมาเนี่ยถ้าเป็นมวยอาชีพนะฮะทั้งมวยไทยมวยลาวเราชกมาประมาณกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็หกเจ็ดสิบไฟต์
หกเจ็ดสิบไฟต์
เจ้า
ก็พอสมควรเนาะ
ก็
ชกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
อือฮึ
สุกๆหยุดๆนะอยู่ลาวก็บ่ต่อเนื่องนะเพราะว่ารายการอยู่ลาวบ่หลายเดะ
อือฮึ อื
ก็บ่ค่อยจะต่อเนื่องช่วงนี้ช่วงนี้รายการหลายอยู่อยู่ลาวน่ะช่วงปีกายช่วงปีปีที่แล้วนี่รายการหลายอยู่ได้ชกเกือบทุกเดือน
ม อือฮึ ข้ามมาฝั่งไทยมั่งไหมฮะ
โดนๆก็ข้ามมาเทื่อหนึ่งนานๆจะข้ามมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อนานๆจะข้ามมาที
โดย
โดยปกติแล้วถ้าผมจะถามน้องโอนะครับตัวคุณเองอ่ะชอบนักมวยคนไหนมากที่สุดครับ
วันฉลองมักวันฉลอง
หึ
มักอ้ายหลองนะวันฉลอง
วันฉลองเนี่ยนะ
เจ้าข้อยมักเลา
วันฉลองหันหลังแทงเนี่ยนะ
แม่น
ทำไมทำไม
ข้อยมักเลาคือไอดอลข้อย
เออ
ข้อยมักเลาเวลาข้อยตีอยู่ลาวลางเทื่อข้อยก็กาดซ้ายอยากเฮ็ดคือเลานะ
อืม
ข้อยมักสไตล์การชกของเลา
อ๋อ
อ้ายหลองข้อยมักแรง
แล้วแล้วบทบาทแบบการเล่นแบบโซเชียลอะไรชอบแกไหม
มักสุดใจข้อยเลย
เออ
เวลาที่ซีเรียสเวลาที่เครียดเวลาที่เหงาเหงาไปเบิ่งคลิปเลาแต่ละอันแล้วเฮ็ดให้ข้อยมีความสุขทุกอันเลย เลา
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมคนไทยบางคนเขาบอก พี่หลองแกแกติ้งตองเนี่ย
เอ้อข้อยมักล่ะคนลาวก็มักเลาหลายอ้ายหลอง
แต่แต่แต่ เอาเหรอ
ถ้าเลาไปลาวนี่แทบสิบ่ได้ซื้อข้าวกินเลยแหละไผก็รู้จักเลาเบิด
พี่หลองไปลาวนี่กินข้าวฟรีทุกบ้านเลย
อา น่าจะแม่นเลยแหละเพราะว่าไผก็รู้จักเลาเบิด
เฮ้ย โอ้พี่
เลาดังเลยอยู่ลาวอ้ายหลอง
โอ้พี่หลองนี่ของแท้
ไผไผก็เบิ่งเลาเดะไผก็เบิ่งในโซเชียลไผก็เบิ่งเลาอิหยัง
อ๋อ อืมอันนั้นเป็นคน
ไผไผเบิ่งเลาแล้วมีความสุข
ครับ
เลามักเฮ็ดให้ตลก
อืมแต่แกเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วพูดถึงเนี่ยพูดถึงเนี่ยวันนี้คุณต่อยขุนเดชซึ่งเป็นมวย
แม่น
ของพี่หลอง
ข้อยดีใจที่ได้เห็นหน้าอ้ายหลองมามื้อนี้
คุณเนี่ยนะ
อ่าข้อยได้ถ่ายรูปนำเลาล่ะ
เหรอเจอกันยังเจอกันยัง
แม่น เจอกันแล้วถ่ายรูปนำเลาแล้วโปหนึ่ง
โอ้โหนี่ประทับใจมากเลย <laughs> แต่โอเควันนี้เอาจริงนะคุณทำผลงานได้เอาจริงในสำหรับความรู้สึกหลายๆคนนะฮะผิดคาดมากๆแล้วก็ชนะแบบสวยงามและเด็ดขาดจริงๆ
โดย
เอ่อตั้งเป้าอะไรเกี่ยวกับวันลุมพินีมั่ง
ก็มาชกถ้ามีรายการก็สิตั้งใจมาชกมาสู้มาสู้แบบเต็มที่
อือฮึ
บ่ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจมาสู้แบบบ่อยากแพ้
อืม
เจ้า
หวังหวังไว้มั้งหวังว่าจะได้สัญญงสัญญาไม่มีไหมมีลึกๆไหม หลังจากวันนี้ไปแล้ว
บ่ค่อยบ่ค่อยจะหวังบ่ค่อยจะหวังปานใดดอก
อือฮึ
บ่ค่อยจะได้ค่อยหวังปานใด
ก็คือเราก็อาจจะทำให้มันดีที่สุดไฟต์ต่อไฟต์ไปเรื่อยๆ
อา แม่นสิพยายามให้มันดีทุกไฟต์มาตั้งใจตีตั้งใจสู้ให้ให้คนเบิ่งมันม่วนให้มันสสนุกเจ้า
อืม อืม วันนี้คุณสุดยอดมากๆเลย มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวย ซึ่งวันนี้น่าจะมีแฟนมวยชาวไทย น่าจะเป็น เอฟ ซี คุณละ ในขณะเดียวกันแฟนๆมวยจากฝั่งลาวก็ตามเชียร์คุณอยู่ด้วย มีอะไรจะฝากบอกพวกเขาด้วยครับ
อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบใจทั้งแฟนๆทั้งชาวลาวและชาวไทยเนาะ เอฟ ซี หลายๆทุกคน ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈຜູ້ທີ່ສະໜັບສະໜູນໃຫ້ມາຊົກໃນງານນີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນອ່າບໍລິສັດອ່າ เอ ไอ ดี ซี
ไม่ไง
ເຈ ດີ ບີ ແລ້ວກໍອ່າຜູ້ສະໜັບສະໜູນເລື່ອງອາຫານການບຳລຸງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເສຍຕ້າ ຫຼືວ່າເປັນເສຍຫຼ້າ ຫຼາຍໆຄົນເປັນຮ້ານອາຫານປັງປີ້ງສີຫອມ ແລ້ວກໍຮ້ານນົວ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເຈົ້າ
สิบบาท ขอบคุณมากๆครับขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ໂດຍ ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ
ครับ